ตัวนี้เป็น Android 2.2 รุ่นใหม่นะครับ ที่เป็น Multi Touch เป็นการใช้ 2 นิ้ว ย่อขยายรูปภาพหรือเว็บได้ เป็น Two Point Touch นะครับ Multi จริงๆก็หมายถึงมากกว่า 1 นั่นแหละ ใช้แค่ 2 จุดนะ ในการสัมผัสสั่งการได้ มาดูเรื่อง Wi-Fi กัน จะมีคนถามบ่อย เมื่อเข้ามาที่ Wi-Fi Setting แล้ว ให้ทำการ Turn on ก่อนนะครับ Turn on คลิกที่ Wi-Fi นะ <coughs> รอจนระบบเปิด พอเปิด Wi-Fi เรียบร้อย ก็จะมีเครือข่าย ต่างๆ ที่มันสแกนเจอในละแวกนี้ ในรัศมีที่เครื่องเรารับได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบ้านเรานั่นแหละ กับข้างๆบ้าน แล้วก็เลือก คลิกเลือกของเรา อย่างกรณีพอคลิกเลือกปุ๊บ ถ้าเครือข่ายนั้นใส่ รหัส password อะไรไว้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้คุณพิมพ์ password ของคุณเข้าไป
ยินดีต้อนรับตรงเวลาเป๊ะเลย
มันอะไรกันแน่เนี่ย
ก็แค่เสียเครื่องบินสามลำให้พวกมัน พวกเขายังไม่ลงจอดเลย คนขับเครื่องเชื้อเพลิงก็ถูกฆ่าตายซะแล้ว
นี่ ก็จะขึ้นกำลัง เชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จจะขึ้น connect เป็น connected เรียบร้อยละ ก็พร้อมใช้งานอินเทอร์เน็ต ลองใช้งานดู
ขอบคุณสำหรับเครื่องบินรบ รู้ไหมนักบินฝรั่งเศสมีค่าหัวตั้ง10 ล้านแน่นะ ไง สวย พาตัวเธอไป
มาเจเล่ มาเจเล่
หายใจลึกๆมองหน้าฉันอดทนไว้หายใจสิหายใจสิไอ้พอ
ก็เข้าเว็บได้
เอาละ ทุกคนพอได้
พิมพ์ไทยได้เลยนะครับ ก็จะมีแป้นให้เลือกพิมพ์ไทย
ไปขนของลงมาให้ วันนี้พอแค่นี้ก่อน
ตรงนี้ กด เลือกพิมพ์ไทย
ทางกองทัพรู้ตัวแล้ว ใช้ดาวเทียมตามเครื่องให้ที คอนนายรับมือทางสำนักนายกไว้ก่อนเยชีเซ่ติดต่อนายหน้าคุณให้ด้วย ได้ครับมีอะไรก็ให้คอย จับสัญญาณพวกเขาได้ไหม ได้ครับ ตรงไหนอ่ะ ถ้าไม่ผิดต้องอยู่แถวนี้แน่ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไม่มีเวลาแล้วออกแรงกันหน่อยออกแรงกันหน่อยช่วยกันหน่อย เร็ว ไม่มีการแจ้งเหตุร้ายอะไรมาเลยให้ตายสิ
ไม่มี
การใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับง่ายๆ แต่ว่าเราต้องศึกษามันนิดนึง
ฉันอยากจะรู้ว่าตามหาชิ้นส่วนของเครื่องสามพันเจอหรือยังคะ ทราบแล้วค่ะ ฉันรอฟังอยู่ค่ะ พวกคุณลองหาแถบแดงหน้าหรือยังคะ บล็อกเกอร์ใครบอกว่าเป็นแถวนั้น เอาเครื่องกลับเดี๋ยวนี้ด่วนเลย
ไม่มีใคร
เห็นไหมครับ ในการใช้นิ้วย่อขยายเว็บได้
ว่าสำนัก ไม่น่าจะ นี่น่าจะใช้ได้
เห็นไหมครับ ย่อขยาย ย่อขยายได้
เฮ้ยนี่
อมยิ้มดู
นิกกี้เราไม่มีเวลาสอนเรื่องแบบนี้
ดูเหมือนว่ามันจะติดนะ
การแสดงผลนี้เป็นภาษาไทยสมบูรณ์แล้วนะครับ
ใช่ฮ่าฮ่า ทำงานจริง
ทีนี้มาดูเรื่องการตั้งค่าอื่นๆกัน
ทีนี้เราก็ไม่มีทางช่วยสปอร์ตาคัสเรียกความทรงจำคืนมาได้แล้ว
ปัญหาเรื่องภาษาไทย หาย ส่วนใหญ่จะไปเป็นการที่
จริงๆ
เราไปแตะต้องกับการตั้งค่าของมันเองนั่นแหละ โดยที่ผู้ใช้ไม่รู้นะครับ ตรง Language กับคีย์บอร์ดเนี่ย ไม่ควรไปยุ่งกับมันเลย นะครับ เพราะไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ระบบได้ทำตั้งค่ามาดีแล้ว โดยเฉพาะเครื่องผู้ผลิตเนี่ยเป็นจากจีน ดังนั้นแล้ว การตั้งค่าทั่วไป ที่เป็นภาษาไทยก็คือต้องรูทเครื่องแล้วก็ลงภาษาไทยมาก่อน มันไม่ได้ลงภาษาไทยง่ายๆเหมือนกับ พวก Windows หรือของ Microsoft อะไรพวกนี้ฮะ ไม่ลงไม่ง่าย ต้องจ้าง คนที่เขารู้จริงๆอ่ะเขาถึงจะทำได้ เพราะฉะนั้นใน Language Keyboard นี่อย่าไปยุ่งกับมันเลย การตั้งค่าหน้าจอหรือการ Touch Panel Calibrate ก็ตรงนี้ เห็นไหมครับเขียนว่า Touch Panel Calibrate ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ กรณีที่จิ้มแล้วไม่ได้อย่างใจ ถ้ามีจุดมาเห็นไหมครับ ให้เราเอานิ้วไล่จิ้มไปเรื่อยๆ ตามที่มันหนีไป เรียบร้อยละ ตรงนี้เป็น device ดูรายละเอียดต่างๆของเครื่อง ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร นี่หน้าต่าง การปัดหน้าก็ เป็นกรณีที่ มันมี3หน้า สมมุติว่าเราต้องการจะเอาไอคอนมาเพิ่มเติมในแต่ละหน้า สมมติหน้าที่3
อะไรนะ
แย่จังเขายังจำอะไรไม่ได้อยู่
เราจะเอาตัวนี้ ไปไว้ในหน้าที่เราเลือก แล้วก็กดจิ้มค้างไว้ แค่นี้ครับ ก็มาละ
โอ้โห ต้องหล่นจริงๆ สปาร์ตาคัสเป็นฮีโร่ที่ฉันกำลังมองหาเลยช่วยฉันทีช่วยนายเหรอนายจำไม่ได้แล้วเหรอ อย่าบอกฉันนะว่าห้ามช่วยใครเด็ดขาดนะฮะไม่ฉันหมายถึงห้ามช่วยใครอื่นเด็ดขาดแต่ช่วยฉันนายว่าไงจะช่วยเพื่อนรนายไหมเอ้ยไม่เหรอ
ย้ายได้ตามต้องการ
อ๋อไม่รู้สิ รู้สิ รู้ ฉันว่านายต้องใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลาแล้วล่ะ รู้ไหมนี่แม้ความทรงจำฉันจะกลับคืนมาแล้ว ฉันก็ยังเป็นเพื่อนนายได้ เพื่อนเหรอ ใช่ เพื่อนอย่างนายเหรอ ใครต้องการเพื่อนกันล่ะ อะไรอ่ะ
เวลาจะเอาทิ้งถังขยะนะครับ
ฉันหายไป
จิ้มค้างไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับมุมขวาล่างมันจะแปลงเป็นถังขยะ เปลี่ยนรูปเป็นถังขยะก็เอาทิ้งไปเลย
กระเป๋าตังค์หาย
ช่วยพวกเธอออกจากนี่ดีกว่า
กระเป๋าตังค์หาย
อ่า
ระบบอื่นๆ
โอเคไหม
อ่าฮะโอเค เย้
เราอีกด้วยล่ะ ฉันดีใจมากที่ความทรงจำของฉันกลับคืนมา
ฉันด้วยตอนนี้ฉันจำได้แล้วว่าฉันชอบทำอะไรที่สุด
เสิร์ฟไอศครีม
ไม่ใช่นี่หรอก
แอปพลิเคชันต้องสมัคร Gmail ก่อนนะครับ แล้วถึงมา search หาใน แอปพลิเคชันพวกนี้ ถ้าทำการดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันไม่ได้ ให้ไปโหลดที่เว็บไหนก็ได้ มานะครับโหลดมา แล้วก็โหลดใส่การ์ดเอาไว้ นี่ผมยังไม่ได้สมัครไว้โหลดใส่การ์ดเอาไว้ แล้วก็มาเสียบเข้าที่ตัวเครื่องเนี่ย นะครับ เสร็จแล้ว เมื่อโหลดเข้าตัวเครื่องเสร็จแล้ว ให้ไปที่ไฟล์เบราว์เซอร์ นะครับถ้าหาหน้าจอนี้ไม่เจอเข้าไปด้านใน มีแน่นอนครับมีแน่นอน นี่นะครับเขียนว่าไฟล์เบราว์เซอร์ จะอยู่ในนี้แหละครับแล้วก็หา ไฟล์ที่ต้องการหน่วยความจำการ์ดเครื่อง หรืออื่นๆแล้วก็หาดูแล้วก็ double click เลย ก็ติดตั้งได้ละ ใส่การ์ดที่สูงสุด32 จิก ไอตัวนี้ auto rotation นะครับ3ทิศไอ4ทิศทางเลย เห็นนะครับหมุนกลับได้รอบด้าน ข้อดีของเจ้าพวกนี้คือนอนเล่นเน็ตอยู่บนที่นอนสบายๆเลย ถ้าต้องการจะใช้งานแบบเคลื่อนที่ติดไปข้างนอกบ้านหรืออะไรพวกนี้ก็ ใช้ MiFi MiFi ไม่ได้อ่านผิดนะครับ MiFi ครับตัว M อ่านเหมือน MiFi เหมือน Wi-Fi เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นเราเตอร์เคลื่อนที่หาได้ที่ C1 นะครับ MiFi เป็นเราเตอร์เคลื่อนที่เชื่อมต่อได้พร้อมกัน 5 เครื่อง ทำหน้าที่เหมือน Air Card ด้วยใส่ซิมเข้าไป แต่ไม่ต้องมาเสียบเข้าที่เครื่อง ราคาอาจจะยังแพงอยู่แต่สะดวกครับ เพราะใช้กับโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ได้
สุดๆเลยค่ะ เจ้าชายของฉัน เจ้าชายจะกอบกู้อาณาจักรสำเร็จไหมเนี่ยเอาใจช่วยด้วยนะนายฟิตแวนตำนานเจ้าชายทั่วถึงสู่2 ทุ่ม 10 นาทีทางทรูนะ
ปิดเครื่องก็กดปุ่มนี้ ค้างไว้ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็กด power off
โอโรรามิมอนมา โอโรรามิโม
โอเคครับ